สวัสดีครับทุกคนครับหมอพูนทวีครับผม วันนี้มาคุยกันเรื่องที่ติดค้างไว้เมื่อวานนะครับ ที่เกี่ยวกับ คนที่เป็น key person ในบ้านก็คือ บุคคลที่จะชี้นำบุตรหลานของท่านว่าจะไปทางแนวไหน นะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนิดหนึ่งครับคร่าวๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เด็กที่เกิดมาแล้วเนี่ยน้ำหนักตัวเยอะ อ้วนนะครับ กินจุกินเก่งนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีคนที่เขา ชอบนะครับ เห็นว่าเด็กเอ้ยอ้วนสมบูรณ์น่ารักเหมือนคล้ายๆ รู้สึกว่าพ่อแม่เลี้ยงดี ปู่ย่าตายายเลี้ยงดีนะทำให้ บุตรหลานท่านอ้วนนะครับ เขามีทัศนคติว่า ถ้าเด็กอ้วน นะครับ แสดงว่าพ่อแม่รู้ว่าปู่ย่าตายายเลี้ยงดี แล้วก็มีฐานะนะครับ มีการเงินที่ดี อันนี้ไม่จริงเสมอไปนะครับ ผมบอกก่อนนะครับ การที่ลูกบุตรหลานของท่านน้ำหนักเกินไปเนี่ยจะก่อให้เกิดเป็นเบาหวาน ความดันไขมันในอนาคตนะครับ อันนี้ต้องปรับทัศนคติตรงจุดนี้ก่อนนะครับ วิธีการก็คือปรับทัศนคตินะฮะ ถ้าไม่ปรับทัศนคติตรงนี้เนี่ยบุตรหลานของท่านก็จะเป็นไปตามคำชี้นำของ key person ที่เป็นผู้ปกครองที่เป็นกุญแจ นะครับ ช่วยทำให้ บุตรหลานของท่านเนี่ยไปทางแนวนั้นนะครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คนที่เป็นคีย์เนี่ย มีทัศนคติที่ดีนะฮะ ที่ดีมีอะไรบ้างก็คือ ให้เป็นคนเหมือนคล้ายๆอยู่ในกรอบในศีลธรรม นะฮะ อยู่ในตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนะฮะมีความ วินัยนะครับมี ฝึกวินัยนะครับ ฝึกความอ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่า ปลูกฝังในสิ่งที่ดีให้กับเด็ก นะครับ ไม่ตามใจเกินไปนะครับ ไม่ปล่อยปละละเลยเกินไปนะครับ ไม่เจ้าระเบียบเกินไป หรือจะเคร่งครัดเกินไป คือให้อยู่อะไรที่มันพอดีพอดีที่เหมาะสมนะครับของเด็กวัยนั้นๆนะครับ บางคนก็บอกโอ้ยต้องเรียนเยอะๆนะครับจัดเรียนครับโอ้เรียนพิเศษทุกติวนู่นติวนี่ตลอด อะไรที่อะไรเยอะเกินไปก็ไม่เป็นผลดีนะครับ จะมีหลายอย่างที่เวลาที่เด็กเขาสำเร็จไปแล้วเนี่ยเขาไม่มีกลไกป้องกันตัวเองนะครับ บางทีสำเร็จไปแล้วมีอะไรที่แบบมาสะกิดใจเขาหน่อยเขาก็โดดตึกตาย นะครับฆ่าตัวตายก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ ทำอะไรที่มันสุดโต่งไปข้างหนึ่งแล้วเนี่ย ทุกอย่างไม่เป็นผลดีแน่นอนนะครับ นะฮะอย่างแรกอย่างที่จะปรับทัศนคติตรงจุดนี้ ซึ่ง ถามว่ายากไหมยากมากครับ บอกก่อนเลยนะฮะ ถ้าคนที่เป็นคีย์เนี่ยเขามีความที่ อารมณ์อร่วยลอมชอม ฟังเหตุฟังผล อันเนี้ยโอเค คุยกันได้นะครับ วิธีการก็คือจัดกลุ่มประชุมกันในครอบครัว ในบุคคลที่ช่วยดูแลบุตรหลานของท่าน นะฮะ มีคนที่เป็นคีย์เนี่ยมานั่งคุยอยู่ด้วยทุกครั้ง แล้วก็โหวต อันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งเนี่ยในการที่จะดำเนินชี้นำทิศทางการดำเนินชีวิตของเด็กคนคนหนึ่ง นะฮะ ต้องโหวตนะครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่เป็นผลโหวตของครอบครัวแล้วเนี่ย คนที่เป็น key person หรือว่าคนที่เป็นกุญแจไขที่สำคัญเนี่ย เขาต้องฟังละ ไม่ฟังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นลงเป็นเหมือนประชามติกันนะครับ เป็นประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่คนที่เป็นคีย์เนี่ยเขาจะใช้เผด็จการเนาะ เอ๊ะมันไม่เกี่ยวกับการเมืองนะครับนะ มาฟังด้วยเหตุด้วยผลนะครับของในที่ประชุมรวมกันลงความเห็นว่าเด็กต้องเป็นในทางนี้ เด็กต้องเป็นในทางนี้นะครับ อันนั้นแหละ จะเป็นการปรับ การเปลี่ยนการชี้นำทางไปในทางที่เหมาะสมของเด็กคนคนหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นเคล็ดลับจริงๆนะครับ เพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ได้เป็นความเห็นของ ภรรยา ของสะใภ้ ของลูกเขยอาจจะมีปัญหากันแน่นอน เป็นตัวบุคคลไป จะทะเลาะกันมองหน้ากันไม่ติด กินไม่กินเส้นกันตลอดชีวิต ซึ่ง <laughs> ไม่ใช่ผลดีแน่นอนนะฮะ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเป็นประชามติรวมกันหลายๆคนนะครับ แล้วก็มาบอกกล่าวกับคนที่เป็นคีย์ในที่นี้ นะครับ มันก็จะสลวยมากสละสลวยมากขึ้นนะครับทำให้การดำเนินชีวิตของบุตรหลานของท่านเนี่ยอยู่ในแนวทางที่เหมาะสม ผมใช้คำว่าเหมาะสมนะฮะ ไม่ใช่ถูกไม่ใช่ผิดนะครับ เป็นในทางที่เหมาะสม เหมาะกับบริบทของครอบครัวครอบครัวนั้นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคแล้วก็ความลับที่จะมาบอกกันนะครับ ในการที่จะแก้ไขปัญหา เรื่องของหัวหน้าครอบครัวตัวจริง หรือ key person ที่ไปในแนวทางที่ไม่เหมาะสมนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ